เพิ่งเอาหนังสือมาแบบจริงๆหนังสือของผมเนี่ย บริจาคหนังสือภาษาอังกฤษนะ บริจาคไปเยอะมากตอนย้ายบ้านจากอเมริกามาก็ ไม่ไม่ขนมาเลยขายทิ้งหรือว่าโยเอ่อให้ห้องสมุดหมดบริจาคให้ห้องสมุดหมดเพียบเลยเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่นี้แต่ว่าเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
เหลือเหลือแต่หัวกะทิ
แต่จริง แต่จริงๆหนังสือของผมเนี่ยผมอ่านเป็นอีบุ๊คหมดแล้วนะจริงมีเยอะกว่านี้เยอะมีเป็นเป็นพันอ่ะเป็นพันเล่มแต่ผมอ่านเป็นอีบุ๊คหมดเลยไฮไลท์ไฮไลท์อะไรอยู่ในนั้นหมดนะครับนี่ แล้ววันนี้จะมาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่จะมา สอนพวกคุณนะครับนี่คือ คือผมอ่านพวกนี้เนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆแล้วตั้งแต่อายุเด็กวัยรุ่นนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็ บางเล่มนี่ก็มาอ่านตอนโตแล้วแต่ว่าคุณรู้ไหมทำไมผมต้องอ่านหนังสือผมจะอ่านหนังสือประเภทเดียวคือหนังสือ How to ส่วนเอาก็มีบ้างอย่างอื่นก็มีบ้างนิดหน่อยหนังสือที่ไปเกี่ยวกับการงานของผมนะครับเพลงเพลงคลาสสิกอะไรพวกนี้ ประวัติศาสตร์ก็ชอบอ่านอ่านหมดอะจริงๆแล้วแต่ว่าที่เน้นอ่านเลยคือหนังสือ How to ที่มันจะใช้ได้จริงกับชีวิตมีอันเจ๋งๆเดี๋ยววันนี้ที่จะสอนดูเนี่ยอันนี้ เอ่ออันนี้อันนี้ หนังสือเรื่อง The One Command The One Command แปลว่าอะไร หนึ่งคำสั่ง หนึ่งคำสั่งเท่านั้น นี่ six steps six steps to attract wealth with the power of your mind หกขั้นตอน ที่จะ ดึงดูด ความมั่งคั่ง ด้วยพลัง แห่งจิต ว้าวหกขั้นตอนแห่งการ ดึงดูด ความมั่งคั่ง ด้วยพลังแห่งจิต ชอบไหมอ่ามีมีใครมีใครเอ่อเห็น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 อันไหนนะน่าสนใจนะบอกบอกผมหน่อยนี่นี่นี่เห็นอะอยากให้สอนสอนนะจะบอกเลยนี่ อันเนี้ยโคตรเจ๋ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นกลับข้างเดียวไป เขาไม่เห็นนี่ อ่ะ อันเนี้ยโคตรเจ๋ง The Power Mind System The Power Mind System เป็น หนังสือเล่มนี้ผมอ่านตอนอยู่มหาลัยนะครับตอนนั้นอยากจะเป็น conductor ระดับโลกไงอยากเป็น conductor ระดับโลกใจจะขาด เราต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าเราช่วยเรามันไม่ใช่ว่าแค่นายบัณฑิตสองมือไปต่อสู้ที่อเมริกาใช่ไหม โห ผมก็ศึกษาเรื่องพวกนี้เต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะอันเนี้ยเรื่อง Power Mind ซื้อมาเล่มหนาปึกเลยเออแล้วก็อ่านใหญ่เลย วันนี้จะมาสอนเอาไอเดียเด็ดๆมาให้สักอันหนึ่งนะผมมันโคตรเจ๋งเนี่ยแล้วมันทำให้ผมประสบความสำเร็จแบบคุณคิดดูว่ามีเหรอคนไทยไปประสบความสำเร็จเป็น conductor ระดับโลกที่คาร์เนกีฮอลล์มีอ่ะไม่มีในประวัติศาสตร์นี่หายากเหมือนกันนะการชนะเลิศอันดับหนึ่งสามร้อยหกสิบคนนะผมบอกได้ว่ามันไม่ใช่ตัวผมคนเดียวที่ทำ ผมทำงานร่วมกับจักรวาล Super Power Mind โคตรเจ๋ง เดี๋ยววันนี้ให้ให้ให้เคล็ดลับอัน อันนี้ก็เจ๋งอันนี้ต้องสอนอันเนี้ย อยากสอนอันนี้หลายอัน เพราะว่าไม่มีใครรู้ forty-eight Laws of Power คุณดูหนังสือนะมันนะ โอ้โหไม่ผมอ่านแล้วโคตรแต่มันหนามากเลย ผมใช้ summer อ่านเลยเนี่ย summer summer ตอนอยู่อเมริกาไม่มีอะไรทำเนี่ยก็เอามานั่งอ่าน ใช้เวลาประมาณเป็น อาทิตย์อ่ะก็จะอ่านจบ <laughs> แต่มันสนุกอ่านแล้ววางไม่ลงอ่ะ สนุกมากเลย ภาษาอังกฤษล้วนๆ คุณดูคุณดูนะ แล้วก็บางหน้าก็มีขีดเส้นใต้หรือไฮไลท์อะไรเพียบเลย แล้วก็ใส่วันนี้ใส่ Post-it มาให้พวกคุณวันนี้กะจะสอนเรื่องนี้ผมแล้วดูนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนี้ไฮไลท์ไฮไลท์เจ๋งๆโอ้โหทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลืองอะไรมั่วหมดแล้วตัวตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นอกจากตัวหนังสือยิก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 ตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้ยังมีตัวหนังสือยิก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 เล็กอีกคือเล็กลงไปอีกอ่ะเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนี่ตัวอย่างเขาอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าหนังสือหนังสือฝรั่งมันทำดีอ่ะมันโคตรมันเลยอ่านแล้วสนุกมากเลย แล้วก็ อ่านแล้ววางไม่ลงมันจะเดี๋ยววันนี้จะสอนบางอย่างนะครับอ่าอ่าเดี๋ยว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 นี่ดูหนังสือเล่มนี้ก่อน ใครรู้จักสตีเฟนคอฟวีบ้าง สตีเฟนคอฟวีที่สอนเรื่อง The Seven Habits of Highly Effective People Seven Habits of Highly หรือเจ็ดนิสัยของคนที่ประสบผลสำเร็จสูงนะ นี่ หนังสือเล่มฝรั่งเล่มนี้นะเห็นไหม ดูใครอยู่หน้าปกนี่ นี่คือสตีเฟนคอฟวีนะครับนี่นี่คนหลายๆคนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นี่สตีเฟนคอฟวีนะครับ เห็นยัง เห็นสตีเฟนคอฟวีไหม เลื่อนไปสองคนตึ้งนี่ใคร
อู
บัณฑิต อึ้งรังษีเห็นไหมอยู่ปกร่วมกับสตีเฟนคอฟวีเลยดรสตีเฟนคอฟวีรู้จักเปล่า
้ อู้ โห
นี่อยู่ปกร่วมกันเลยนะนะนะฮะ
ย อาจารย์ไม่เห็นเคยอวดเลยอ่ะ
เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมเนี่ยหนังปกนี่ก็สวยมากนะเห็นไหมปกหนังสือฝรั่ง
<laughs> ไม่น่าเชื่อโอ้โห
ผมอยู่ในเล่มเนี้ยเขาเอามาทำเอาประวัติผมมาเล่าร่วมกับสตีเฟนคอฟวีเจ๋งไหม
ว้าว หืม
เอาละมีอะไรอีก
ว้าวกันมา
อ่าเฮ้ยเห็นยังนะว่ายังว่านี่นี่นี่เกิดใครเข้ามายังไม่เห็นนี่
อ่าให้เห็นอีกรอบนึง
บนหน้าปกบนหน้าปก บนหน้าปกสตีเฟนคอฟวีนี่คนนี้ Seven Habits ใช่ไหม โคตรเป็นบุคคลสำคัญที่หนึ่งในยี่สิบห้าคนของอเมริกาเลยนะ แล้วก็ Bundit Ungrangsee หน้าเด็กๆอยู่ตรงนี้เห็นนะ
ว้า ว
<laughs> นี่ตั้งหลายปีแล้วนะห้าหกปีแล้ว
<laughs> ว้าวว้าวว้าวมีอาจารย์บัณฑิตด้วยสุดยอดค่ะ
โอเค เอาอะไรอีก นี่อันนี้ก็เจ๋ง The Words of Kanti คำของคานธี คำสอนพูดง่ายๆอ่านแล้วมันมันมากเลยนะเพราะว่าเราได้รู้ความคิดอะไรอย่างของคนระดับโลกนะครับ อ่ามีอะไรอีกบางคนก็ไปอ่านเป็นนั่นก็ได้นะ พี ดี เอฟ หรือว่าเป็นเป็น อีบุ๊ค ก็ได้นะเดี๋ยวนี้พูดตรงๆผมอ่านเป็น อีบุ๊ค หมดแล้วหนังสือหนังสือเป็น อีบุ๊ค ผมมีเป็นพันๆเล่มเลยแล้วอ่านตลอดอ่านแล้วก็ไฮไลท์เก็บไว้ copy copy แล้วก็มารวบรวมเป็นสรุปอะไรอย่างเงี้ยนะจำไว้ดีๆเวลาคุณอ่านหนังสือข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่นะคือไปอ่านเผื่อๆไว้ นี่นิสัยที่คุณติดมาจากตอนเรียน นิสัยที่คุณติดมาตอนเรียนมหาลัย มหาลัยมันชอบให้หลักสูตรมาเวือบ อ่านเผื่อๆไว้ ที่เผื่อจะจะได้ใช้ เหมือนหรือตั้งแต่ตอนเรียนป หนึ่งแล้วด้วย เรียนแคลคูลัสไปเผื่อได้ใช้กูเคยได้ใช้ไหมเนี่ยเรียนโน่นไปเรียนนี่ไปเรียนโน่นไปเผื่อได้ใช้ไม่เคยได้ใช้ แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณลืม ทำไมผมอ่านหนังสือแล้วผมตกผลึก เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมอ่านเท่าที่ใช้ เราใช้เลย อ่านเท่าที่ใช้แล้วใช้เลย พอใช้เลยปุ๊บมันกลายเป็นตัวเราละพอใช้เลยปุ๊บเราเป็นคนนั้นทันทีเข้าใจป่ะเราไม่ต้องมาเสียเวลาท่องจำ เพราะอะไรที่คุณนั่งท่องจำคุณจะลืม มันไม่ช่วย แต่ถ้าคุณได้ใช้ปุ๊บคุณจะจำ แค่นั้นเอง สรุปคืออะไรรู้ป่ะขั้นตอนการอ่านหนังสือข้อหนึ่งอ่านเฉพาะสิ่งที่จะใช้ ข้อสองใช้ทันที แล้วมันก็จะจำทันทีคุณก็จะเป็นคนที่เปลี่ยนไปทันที คุณก็มาสอนคนอื่นได้ทันทีเพราะคุณแบบแล้วยิ่งสอนก็ยิ่งจำด้วยพอมาสอนยิ่งตกผลึกอ่ะดีไหมข้อสามเหมือนกันข้อสามก็ดีอ่ะงั้นงั้นข้อสามมาสอนคนอื่น พอสอนคนอื่นพวกคุณยิ่งจำเรื่องนั้น คุณยิ่งตกผลึกเรื่องนั้นยิ่งแป๊กเรื่องนั้นเข้าใจป่ะหนึ่งอ่านเฉพาะที่ใช้สองอ่ะช่วยกันเขียนหน่อยใครๆมีใครช่วยเขียนอยู่ไหมเนี่ย
มีค่ะ
อ่าโอเคโอเคข้อหนึ่งอ่านเฉพาะที่ใช้ สอง เอ่อ อ่านเสร็จแล้วทำทันที สามสอนคนอื่น สอนคนอื่นเพราะว่าเวลาคุณสอนคุณจะยิ่งเก่งขึ้นโอเคป่ะเอาละ นี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะเว้ย อ่ะโอเคช่วยๆกันจดไปก่อนนะมันดีมากเลยนะเนี่ยคุณจะไปเสียเวลานะอ่านอะไรที่ไม่คุณไม่ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าคุณจะลืมโอเคป่ะวันนี้จะสอนเรื่อง Super Mind นิดๆนะครับมาจากหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มันโคตรเจ๋ง Power Mind System หนึ่งในสิ่งที่ผมจะสอนวันเสาร์นี้นะ ก็คือเวลาผมสอนเนี่ยคุณจะได้ทำเวิร์กช็อปด้วย คุณต้องมีการ exercise ทำทำด้วยมันต้องเป็น intensive เข้าใจป่ะมันจะต้อง
มี workbook ด้วย
เออมี workbook ให้ด้วยเจ๋งเว้ยมี workbook คือคุณได้ลงมือทำได้เก็บไปใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยวันเสาร์นี้มันสุดยอดอ่ะเฮ้ย ราคาถูกไปป่ะเนี่ย ผมว่าราคาถูกไปนะเดี๋ยวไม่เป็นไร ราคาผมชิวๆอ่ะอยากจะมาอยากจะมาเจอเพื่อนๆเท่านั้นเองไม่คิดมากโอเค คุณรู้จักไหมคำนี้ นี่ บทที่สี่ บทที่สี่ คำว่า อ่านี่มันกะนั่นโอเค try triune mind ผมก็เคยได้ยินคำนี้นะจากหนังสือเล่มนี้ triune mind แปลว่าอะไร tri แปลว่าสามใช่ไหม un u n e แปลว่าหนึ่ง triune triune แปลว่าสามในหนึ่งใช่ไหมมีจิตเราทุกคนมีจิตสามส่วน รวมเป็นหนึ่งส่วน เข้าใจป่ะทุกคนจิตของเรามีจิตเดียวแต่ว่า มีสามส่วน มีอะไรบ้างนี่วันนี้จะสอน อย่างแรกคือ อ่าแต่นี้ต้องเป็นต้องเป็นนั่นละเดี๋ยวคนอ่านไม่รู้เรื่อง
อาจารย์นั่งดีไหมคะ
ไม่เป็นไร อย่างแรกคือ the conscious mind conscious คือจิตสำนึกใช่ไหมจิตสำนึกมีหน้าที่อะไรเดี๋ยววันวันเสาร์นี้จะมาสอนกันวันเสาร์ถ้าคุณเข้าใจนะว่าตัวคุณมันเป็นตัวคุณนี่เป็นใครแล้ว powerful ขนาดไหนทรงพลังขนาดไหนถ้าคุณเข้าใจนะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จริงๆคุณเสกอะไรขึ้นมาได้หมดเลยว่าถ้าคุณเข้าใจ ว่าตัวคุณนี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนทรงพลังขนาดไหนคุณมีจิตสามจิตจิตแรกคือจิตสำนึก the conscious mind อันนี้ก็จะมีสอน characteristic หรือหรือ หน้าที่
คุณลักษณะ
หน้าที่แล้วคุณลักษณะของจิตสำนึกนะครับ แล้วก็จิตส่วนที่สองคือ the subconscious mind หลายคนเคยได้ยินอันนี้มาละ subconscious mind หรือคือจิตใต้สำนึกนะครับจิตใต้สำนึก ก็คล้ายๆเป็นเป็นโปรแกรมที่คุณมีในชีวิตมาทุกอย่างถูกสั่งสมมาในนั้นหมดเลยเป็น hard drive ของคุณ run ตามโปรแกรมนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะถูกโปรแกรมมาโดยใคร จะถูกใส่โปรแกรมโดยใคร คุณพ่อคุณแม่ตอนเกิดพวกโรงเรียนนะครับครูที่โรงเรียนหรือผู้นำศาสนา ศาสนาเราทุกคนจะจะเชื่อไม่ต่างกันหมดเลยอ่ะเข้าใจป่ะอย่าอย่าอย่าบอกว่าคุณเป็นพุทธแต่ว่าไม่แทบจะคนเชื่อบอกว่าตัวเองเป็นพุทธก็เชื่อหลายอย่างแต่ละคนก็เชื่อแบบ ตามแบบของเขาองค์ประกอบของเขาอ่ะบางคนก็เป็นพุทธแต่เชื่อก็แม่กวนอิมด้วยเชื่อโน้นเชื่อนี่อะไรของเขา ทุกคนมีองค์ประกอบถึงแม้คนจะเป็นคริสต์เดี๋ยวก็มีนิกายโน้นนิกายนี้นิกายนั้นแล้วก็เชื่อโน้นเชื่อนี่ ทุกคน เชื่อต่างกันหมดทุกคนถูกโปรแกรมถูกสร้างโปรแกรมและนี่แหละคือข้อจำกัดของคุณเมื่อไหร่ที่คุณไม่ตรวจโปรแกรมนั้นหรืออัปเดตโปรแกรมนั้นใหม่ๆเนี่ย ชีวิตคุณจะอยู่เท่าเดิมจำไว้มันไม่เกี่ยวกับภายนอกเลยนะผมบอกได้เลยว่า ชีวิตคุณถ้าไม่ก้าวหน้าหรือก้าวหน้าไม่เร็วเท่าที่คุณอยากได้มันเป็นเพราะโปรแกรมของคุณมันไม่ใช่เกี่ยวกับโลกภายนอกมันเกี่ยวกับโลกภายในของคุณนะครับถ้าคุณเชื่อว่าเฮ้ยเทคโนโลยีฉันไม่เก่ง ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น ถ้าโปรแกรมคุณมาแบบนั้นเทคโนโลยีฉันไม่เก่งฉันอายุสี่สิบกว่าแล้วเทคโนโลยีฉันไม่เก่งสู้เด็กๆมันไม่ได้หรอกคุณก็จะได้แบบนั้น ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย โลกยุคนี้เป็นยุคออนไลน์แล้วแต่ฉันเนี่ยคงอายุแก่เกินไปแล้วที่จะเรียนแล้ว ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณจะได้แบบนั้นคุณก็จะเรียนยากคุณก็จะไม่เข้าใจมันคุณไปสั่งโปรแกรมมันไว้ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าถ้าคุณบอกตัวเองบอกว่าฉันเนี่ยไม่เก่งภาษาว่ะเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องเลยฉันคุณพูดกับตัวเองแบบนั้น จากมันก็สั่งการเข้าไปในนั้นโปรแกรมก็จะเป็นแบบนั้นคุณเรียนภาษาอะไรก็จะไม่รุ่งหมดเลยนี่แหละ คุณใส่โปรแกรมอะไรคุณต้องเปลี่ยนโปรแกรมใหม่หมดเลยเราทุกคนเนี่ยถูกโปรแกรมมาแม้จากคุณพ่อคุณแม่ก็ท่านท่านท่านหวังดีท่านมีพระคุณแต่หลายคนโดนเอ่อ โดนไซโค <laughs> พอโดนไซโคมาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ย วันนี้เพิ่งมีวันนี้เพิ่งเพิ่งมี inbox เข้ามาหาผมเนี่ยถามมาเนี่ย น่าสงสารมากเลยผมเลยตอบไปเลย ผมเลยบอกเออเดี๋ยววัน จริงๆอยากจะเจอเขาด้วย หลายคนอาจจะมีปัญหาแบบนี้นะ มีป่ะมีแบบเออถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็จริงๆท่านรักเรานะจริงๆก็เขาทำหวังดีที่สุดแล้วแต่บางคนเนี่ย โดนแบบว่าโดนใช้ความว่าคำว่าเดี๋ยวกตัญญู มาค้ำคอ คุณจะรู้ได้ไงว่าความเชื่ออันไหนนี่มันแบบ มันจำกัดคุณมันมันมันทำให้คุณเหมือนติดคุกอะเข้าใจป่ะเหมือนคุณติดคุกอยู่เข้าใจคำว่าคุกเลยหรือเปล่าไอผมบอกได้เลยนะในโลกนี้ยังไม่มีใครเนี่ย ที่ใช้ศักยภาพเต็ม เราทุกคนเนี่ย ตัวผมเองก็ยังต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองเราทุกคนเนี่ยอยากจะเพิ่มพูนศักยภาพของเราทุกคนหลายคนเนี่ยเกษียณเกษียณแล้วเนี่ยต้องการยังต้องการเปล่งแสงเปล่งแสงสว่างอยู่ยัง เมื่อไหร่นะที่เรา บอกได้เลยนะเอ่อคอร์สนี้ผมก็จะสอนอย่างสอนเรื่องนี้ด้วย เมื่อไหร่ ที่คุณ หาจุดประสงค์ หาบอกว่าเอ๊ะกูกูกูทำอะไรต่อไปดีเนี่ย step ต่อไปของฉันไปเพื่ออะไรเนี่ย ถ้าคุณหานั้นไม่เจอนะ คุณจะเริ่มถอยแล้วคุณจะเริ่มถอยศักยภาพคุณจะเริ่มถอยร่างกายคุณจะเริ่มเหี่ยวลงสมองจะเริ่มฝ่อลง เพราะมนุษย์นี่เป็นมนุษย์มันเป็นอย่างนี้เลยมนุษย์ต้องการ ทันทีที่เป้าเป้าหมายหนึ่งบรรลุต้องการเป้าหมายใหม่ทันทีเขาต้องการรู้ว่าเขาจะโตยังไงมนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกับ จักรวาลใส่วิญญาณนี้เข้ามาให้กับคุณเพื่อที่คุณที่จะมา คุณจะมา พัฒนาโลกด้วยกันนะเอางี้ดีกว่า ถ้าคุณหยุดพัฒนาโลกแล้วเนี่ยถ้าคุณหยุดทำตัวให้เป็นคนมีค่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวจักรวาลก็จะเอา ร่างคุณเอาวิญญาณคุณกลับไปเข้าใจไหมครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แต่แต่ร่างกายคุณจะมีพลังคุณอยากจะให้ร่างกายคุณมีพลังไหม ถ้าร่างกายทำยังไงให้ร่างกายคุณมีพลังตลอดเวลา คุณเนี่ย มีเป้าหมายใหม่ตลอดเวลา แต่เป้าหมายนั้นต้องเป็นเป็นเป้าหมายที่ตรง ใช่กับหัวใจของคุณเป้าหมายที่ใช่ใช่กับหัวใจของคุณนะครับ เดี๋ยววันวันวันเสาร์นี้เราก็จะมาหาตรงนี้ด้วยมามาหาเรื่องจุดประสงค์แต่เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่อง belief เรื่องความเชื่อเรื่องนี้นี่จำกัดคนเยอะมากในเมืองไทยนะครับผมเห็นมาเยอะมากแล้วผมก็รู้สึกว่าประเทศนี้ยังต้องเทรนกันเรื่องนี้อีกเยอะเลยนะครับ ก็มาแล้วก็สวัสดีจ้ะก็สวัสดีก็บอกก็บอกสวัสดีค่ะ my genius แอนนาบอกตื่นรู้อีกแล้วค่ะอาจารย์ถูกต้องครับจริงโอเคเอาละข้อต่อไป อ่านี่สอนเรื่อง subconscious mind และอีกอันหนึ่งที่ต้องสอนคนไม่ค่อยรู้นะคืออะไร อ่าอ่านกับข้างแล้วกันไม่เป็นไร super conscious mind นี่ super เห็นไหม super conscious mind super mind นี่คือแบบว่ารอบรู้หมดทุกอย่าง รอบรู้หมดทุกอย่าง ถามอะไรรู้หมด เหมือนกับคุณเป็นคนอย่างรู้เข้าใจคำว่าอย่างรู้ป่ะ เหมือนกับคุณจูนอะไรคุณอย่างรู้ มีปัญญาญาณภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งคำว่า intuition เคยได้ยินไหมครับ intuition I N T U I T I O N intuition แปลว่าปัญญาญาณเหมือนคุณเป็นคนอย่างรู้ อะไรก็รู้หมด เนี่ยผมอยากให้คุณเป็นคนแบบนั้น เวลาคุณจูนกับปัญญาอมตะ เหมือนกับคลื่น จริงๆมันทำให้หนังสืออะไรที่คุณเรียนการเรียนในมหาลัยนะแม่งล้าสมัย แม่งเก่ามากไร้สาระ เข้าใจป่ะเวลาคุณมีปัญญาญาณคุณอย่างรู้เนี่ย ทุกอย่างแม่งอัปเดตหมด เหมือนกับ Google อัปเดตตลอดเวลาใช่ไหมแต่ Google เราก็ไม่รู้ว่าเอ่อนึกถึงนึกถึงว่าคุณน่ะ connect กับ Google ตลอดเวลาแต่ว่า Google เนี่ยมันเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลอันไหนดีไม่ดีใช่ไหมมันเราต้องคอยนั่นแต่ว่าเวลาคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคุณเชื่อมกับ super mind นะ super mind คุณคุณรู้หนทางที่คุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณแบบง่ายๆสบายๆใครเล่นหุ้นเนี่ยคุณคุณเคยรู้สึกไหมว่า อย่างรู้อะว่าเฮ้ยฉันมีมีลางสังหรณ์นี่อันนี้ก็คืออาการของคนที่มี super mind super conscious mind หรือจิตเหนือสำนึก คุณจะมีลางสังหรณ์ว่าเฮ้ยอันนี้แหละ มันใช่ หรือว่าคุณจะแต่งงานกับใคร ฉันรู้ว่าคนนี้ใช่ มันรู้จากภายใน อ่าหรือว่าจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งจะเลือกทางสายการอาชีพอันใหญ่อันหนึ่งหรือว่าอะไรก็ตามที่ มันจะ ทำเงินให้คุณหรือมันจะเอ่อ เรื่องของเรื่องของอะไรที่ต้องการการตัดสินใจแล้วคุณรู้ไหมว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ของโลกนะนักธุรกิจเก่งๆส่วนใหญ่ของโลกเนี่ย เขาใช้เขาใช้หัวใจตัดสินนะเขาไม่ใช่ใช้ intellect นะเว้ยเขาใช้หัวใจนะเอ่อใช้ ที่เรียกว่าอย่างรู้อ่ะ intuition หรือปัญญาญาณที่ผมสอนคุณ พวกนี้เขาจะมี sense หรือ six sense บางคนใช้คำว่า six sense นะครับสัมผัสที่หกนะข้อสอง สาม สี่เดี๋ยวสอนจากเล่มนี้ข้ออันนี้โคตรเจ๋งอ่ะ มันต้องสอนเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะอะไร มันมีหนึ่งข้อ ที่ผมต้องสอนคือ เรื่องของ คำว่า คนเข้าใจผิดคำว่าเห็นแก่ตัว คนเข้าใจผิดคำว่าเห็นแก่ตัว